I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving. Achieving, got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing. Yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic.
อ่ะ นี่รื้อหมดเลยนี่ อ่า น้องฟิวตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวถามน้องฟิวหน่อยว่าคันนี้หลังจากเราเช็คแล้วเนี่ยมีเปลี่ยนอะไรบ้างครับน้องฟิว
ตอนนี้นะครับที่ที่เราดูกันคร่าวๆเนี่ยมันเราเราพบปัญหาอยู่ หลายจุดอยู่เหมือนกันอย่างเช่นพวกของลูกหมากกันโคลงครับยกตัวอย่างนี้
โอ้โหลูกหมากกันโคลงนี่งอเลย
พบแบบ งอเลยครับ
งอเลยลูกหมากกันโคลง
ดูนะครับนี่อันนี้คือ
ครับ เราพูดดังนะ
เราใช้ตรง
ใครใช้รถที่ไปหาอะไรที่ไหนไม่ได้ คุณมาที่นี่ได้เลยครับ CJ ทำได้หมดโดยเอาอะไหล่ชุดเดิมไปเข้าโรงงานแล้วทำออกมาเหมือนใหม่ ไม่ใช่บิวนะครับบางทีบางทีเราไปร้านที่ไม่ได้คุณภาพนะต้องบอกเพราะว่าคือแต่เราไม่ได้ไปอ้างอิงใครนะแต่มันมีบางทีเนี่ยไปร้านไม่มีคุณภาพเขาไปหลังร้านปุ๊บนี่นี่ไปหลังร้านปุ๊บหายลูกหมากกระโคมที่ไปไหนอะ หายไปไหนอะ นี่นี่เอา
หนึ่งก็คือเราแบบขับรถเจอลูกระนาดเนี่ยครับคือลุยเลย
ตกหลุมแรง
เป็นที่ดอมเลยพุ่งเลย
พุ่งเลย
ใช่ตกหลุมเนี่ยครับ
ตกหลุมแรง
ใช่
อ่ามันมีโอกาสได้หมด
หรือว่าไอ้ การชนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีผลเหมือนกัน
อ่า อย่างคันนี้ชนครับอ่าอันนี้เคสชนแต่รถที่ใช้บนท้องถนนนี่อาจจะเกิดจากการตกหลุมที่แรงมาก
แหลมๆนะฮะเวลาที่รถเจอทางขรุขระแต่ถ้าจอดแล้วโยกไม่มีเสียงน่าจะต้องดูตรงไหนครับ
อ่ามีมีช่างที่
อ๋อ
ได้เลย
ช่างขวัญช่างขวัญครับครับ
น้องครับ ช่างขวัญช่างขวัญครับสอบถามตูอ่านคำถามอีกสักคำถามนึงครับ
พี่เล็กๆจะถามว่ารถกระบะเปลี่ยนโช้คสปริงพร้อมปีกนกปรับองศามาฮะ แต่ช่วงล่างด้านหน้ามีเสียงดังอิดอิดดังแหลมแหลมเวลาที่เจอแบบถนนขรุขระ แต่ถ้าจอดเนี่ยไม่มีเสียงดังน่าจะเกิดจากอะไรและต้องดูตรงไหนครับผม
ต้องดูพวกลูกหมากปีกนกอะไรพวกนี้เพราะว่าเปลี่ยนโช้คปรับองศาอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำให้เอารถมาตรวจเช็คดูลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างนะครับ
อ่
ครับ
ครับ
า
แล้วก็พี่เชงโก้และทำฟ้าบอกว่ายกหน้าหนึ่งนิ้วมีลูกหมากคอยาวไหมครับถ้าเป็นรีโว
เรามีไหมครับพวก
อ๋อพวกมีโวมีครับตัวลูกหมากปรับองศามีสิบมิลยี่สิบมิลครับผม
อ่
อ๋อโอ
ของรถยนต์
า
เคครับพี่ช่างโก้ฮะ
นะครับ
มาเลยเห็นไหมเจอของจริงแล้วมา
ครับ เอาเอาเอารถมาตรวจ
เอารถเข้ามาให้บริการเนี่ยขั้นตอนหรือ step ที่นี่ให้บริการยังไงครับ
ขั้นตอนแรกครับก็เราจะมีมีสองแบบนะครับหนึ่งก็คือจะมีการจองจองคิวตรวจเช็ครถยนต์นะครับก็คือลูกค้าสามารถเลือกวันเวลาตั้งแต่ช่วงจากแปดโมงครึ่งจนถึง สิบสองนาฬิกาสามารถเลือกเข้ามาเข้ามาตรวจเช็คได้ว่าเราจะมีคิวจัดแบ่งเอาไว้ให้ตามที่ลูกค้าสะดวกหรือลูกค้าจะสามารถ walk in มาได้ครับแต่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับคิวที่มาก่อนหน้าลูกค้าอาจจะต้องรอหน่อยประมาณ สามสิบถึงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
อ่า ครับก็คือเข้ามาเช็คก่อนแล้วก็ ประเมินค่าใช้จ่าย
ใช่
แล้วก็ถ้ารีบถ้าสมมติรีบก็อาจจะกลับไปทำงานก่อนก็ได้แล้วก็นัดวันมา
ใช่ครับผม
ให้บริการ
ใช่ของเราก็จะมีการตรวจเช็คอะครับมากกว่าห้าสิบรายการตรวจเช็คช่วงล่างแล้วก็ตรวจเช็คอื่นๆเนี่ยครับโดยเราจะมีการทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าตรวจเช็คแล้วก็ firm ยืนยันการซ่อมก่อนโดยทางเราอะครับจะจะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับว่าจะซ่อมก็ได้มาตรวจเช็คก็ได้หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าเลยหากลูกค้ายืนยันที่จะซ่อมนะครับก็ทางเราก็จะนัดนัดคิวในการทำเข้ามาเพื่อมาตรการโควิดนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานหาหาวันสะดวกมาสามารถ
ไม่ต้องรอ อ่า
ปึ๊บมาซ่อมกลับมาอีกทีนึงประมาณใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงเสร็จเลยอาจจะไม่ต้องรอนานถึงห้าชั่วโมงมานั่งรอเนี่ยคือเราทำให้ลูกค้าได้รับรถเร็วมากขึ้นใช่
ใช่เพราะว่าเวลาของท่านทุกวันนี้มีค่านะครับเข้ามาเช็คก่อนถ้าโอเคพร้อมทำนะครับถ้าอุปกรณ์มันพร้อมเพราะรถเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากๆบางทีมันเสียเนี่ยอาจจะขาดของไปชิ้นหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลา เราไม่อยากรอนานเราก็นัดเลยพรุ่งนี้เข้าหรือสองวันเราเข้าแล้วเข้ามาเนี่ยไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงครับถ้าอุปกรณ์มันอะไหล่มันพร้อมเนี่ยมันก็ครบจบ
ใช่
นี่เป็นว่าขับแล้วเรารู้สึกเหนื่อยมันต้องประคองพวงมาลัยอย่างเงี้ยแปลว่ารถเราไม่ปกติมาที่
ใช่
ซี เจ ได้เลยใช่ไหม
ใช่มาได้เลยครับ
ตรวจเช็คฟรี
ตรวจเช็คฟรีเลย
เอางี้
สามารถจองคิวได้เลย
จองทางไหนครับ
เราจะมีจองทั้งต้องต้องทาง Facebook CJ AUTO โชว์จุ่งลูกหมากศูนย์ช่วงล่างครับผมแล้วก็ ไลน์ แอท ซี เจ Auto สามสามสาม สามารถทักเข้ามาแล้วก็ ปรึกษากับแอดมินแล้วก็จองคิวตรวจเช็คได้เลย
ฟรีนะครับตอนนี้เรามีกี่สาขาแล้วครับ
ฟรีครับผม ตอนนี้ในปีนี้เราเปิดอยู่สี่สาขาครับมีพระรามสี่รามอินทราบางนาแล้วก็สาขาพระรามสองซึ่งปีนี้เรามีแผนว่าจะเปิดเพิ่มอีกสองสาขาครับสาขารามอินทราแล้วก็สาขาถนนสิรินธร
ครับ อืม ราม รามคำแหง
ขอโทษสาขารามคำแหงนะครับขออภัยครับ
อ่าโอ้โห
เฮียครับ
โชคดีของคนรามอินทราเลยเอ้ย
พี่ ครับ
รามคำแหง
รามคำแหง
เราแหกพี่เปรมพี่เปรมจะถามว่าผมตั้งศูนย์มาสามรอบแก้ปัญหา
รามคำแหงไม่
กินยางไม่จบฮะครั้งล่าสุดบอกตั้งตามมาตรฐานศูนย์แต่ตั้งแล้วรู้สึกพวงมาลัยมันสั่นครับมันเกิดจากอะไรอะครับผม
จุดนี้อาจจะต้องดูที่ลูกหมากจุดเขาอะครับผม
อ่า
พวกลูกหมากต่างๆเนี่ยมันอาจจะเกิด อาจจะมีปัญหาเราต้องมาดูกันทีว่าทำไมมันสาเหตุอาจจะตั้งไม่ได้ครับผมตั้งศูนย์เนี่ยต้องมาดู
มันหลวมอะเนาะคือมันคือจริงๆเนี่ยในเบื้องต้นนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วในเบื้องต้นเนี่ยการตั้งศูนย์เนี่ยจะต้องเช็คร้านตั้งศูนย์เนี่ยมันก็มีอยู่สองอย่างนะ
อาจจะมี
บางคนเอ้ยมาตั้งศูนย์งั้นฉันก็ตั้งศูนย์ก็เก็บเงินสามร้อย ห้าร้อยแต่ร้านบางร้านที่เขาเก่งที่เขาคิดว่าเขาจะดูแลลูกค้ายาวๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บเขาจะเช็คช่วงล่างให้ก่อน ถ้าตั้งได้เขาจะตั้งให้ถ้าตั้งไม่ได้มันหลวมเกินไปมันมีเปอร์เซ็นต์ที่หลวมเกินไปเขาก็จะบอกว่าควรจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ก่อนถึงจะตั้งได้ร้านแบบนี้ดีครับแต่ถ้าหลวมแล้วกูจะตั้งอย่างเดียวตั้งแล้วได้ตังค์อย่างเดียวก็มีเยอะนะ
พี่สมนึกจะถามว่าตรง
ใช่ไหมนี่จะพูดถูกไหมครับ
ครับ ที ซี เจ ตรงนี้พระรามสองช่วงไหนนะครับ
อ๋ออยู่ตรงปากซอยบางกะดีครับผม
อ๋อปากซอยบางกะดีนะฮะ
เลยซอยบางกะดีก็เลยไปอีกประมาณสักประมาณสักสองร้อยเมตรจะอยู่ด้านซ้ายมือริมถนนเลย
อยู่ติดกับโชว์รูมโตโยต้าบางกะดีเลยรู้ว่าติดกันเลยครับ นะครับมีบางยิบบอกว่าโอ้โหโชคก็ดังได้ครับโอ้ขอบคุณครับบางยิบขอบคุณครับ
อืมขอบคุณมากครับที่แชร์เข้ามาดีเลยครับ
ฝากแชร์ด้วยใช่คือทุกอย่างถ้ามันหลวมเนี่ยเกี่ยวกับช่วงล่างมีเสียงเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราขับแล้วรถเรารู้สึกมีเสียงเราต้องเช็คเพราะถ้ามันหลุดนั่นก็คือชีวิตครับไม่ต่างจากอะไรไม่ต่างล้อแตกหรือยางไม่มีลม อันตรายหมดเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ พี่ๆที่ถามว่าเอ่อ ควรจะเช็ค
ครับ
ทุกๆกี่กิโลหรือช่วงล่างเนี่ยใช้ได้กี่กิโลเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่ที่หนึ่งเลยนะครับอุปนิสัยคนขับสองถนนเส้นที่เราวิ่งเป็นหลักนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีปัจจัยของมันแต่ถ้าถามว่าอายุช่วงล่างจริงๆถ้าเราขับดีๆดูแลมันดีๆเนี่ยก็ได้เป็นแสนโลเออได้เป็นแสนโล
อ่า แสนโลก็ไม่มีปัญหาเลยครับผม
นะครับได้เป็นแสน